วันนี้ ฝนไม่ตกลูกหลานเลย รู้สึกว่าท้องท้องฟ้าก็โปร่งใสฝนไม่ตก ชาวสวนยางก็ได้กรีดยางวันนี้ เมื่อวาน เกือบเป็นเดือนนะลูกหลาน ฝนตกทุกวันตอนเช้า ชาวบ้านขาดรายได้ พอขาดรายได้ คนมาใส่บาตรก็น้อยวะเนี่ยคนขาดรายได้ <coughs> แล้วก็ยางราคาตกอีกต่างหาก ราคาฟังฟังดูแล้วแต่ก่อนยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าบาทเพอเพอเดี๋ยวนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบบาทอีกต่างหากดูดูแล้วจะถอยลงมาอีก ชาวสวนยางเขาบอกว่าอย่างน้อยก็ยี่สิบห้าก็ยังพอ ยังพอไหว ทั้งกรีดด้วยทั้งแบ่งกันด้วย ถ้ายี่สิบบาทโอ้จักจะแย่ละเขาว่างั้นนะชาวสวนยาง ฟังฟังน้ำมันปาล์มก็รู้สึกว่าจะลดอีกเหมือนกัน หลวงพ่อเนี่ยไปอยู่อยู่กับเกษตรกรรมนั้นลูกหลาน อยู่กับชาวบ้านนอกบ้านนาอยู่กับเกษตรกรรมเป็นหลวงปู่หลวงปา หลวงตาหลวงปู่หลวงตาอยู่ป่าดงพงไพ่ เพราะนั้นลูกหลานมีอะไรก็เล่าเล่ากล่าวให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อโอ้ ทำไมมัน ยางมันก็น้อยอยู่แล้วฝนตก กรีดยางก็น้ำยางก็ไม่มาก ราคาก็ตกอีก เป็นเพราะ ทางรัฐบาล ทุกวงการ ไม่ว่าพิพากษาอัยการตำรวจ ท <coughs> หาร ทุกวงการเพื่อเผลอหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาอยู่ในป่าดงพงไพรก็ได้รับรู้รับทราบ นับกันไปนับไม่ถึงแปดเพราะงั้นห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดและแปดแปดแล้วหกหกแล้วห้าอยู่ นับกันอยู่นั่นแหละ ก็เลยดูดูแล้วก็เลย ขาดความใส่ใจ พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง การดูแลพี่น้องประชาชนหรือเปล่านะ หลวงพ่อว่านะ หลวงพ่อก็อยากจะพูดพูดไปทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องเหมือนกันนั่นแหละ พอในตัวนะหลวงปู่อยู่อยู่ป่าดงพงไปใช่ไหม เป็นกระบอกเสียงกระบอกถึงเหมือนกันนะลูกหลาน เพราะนั้นให้ขอให้ทาง ฝ่ายทางบ้านทางเมืองทางทุกหน่วยงานนั่นนะ ดูแลพี่น้องประชาชนนะคนในชาติ เศรษฐกิจบ้านเมืองกำลังเฟื่องฟู ก็คงคงจะให้เฟื่องฟูไปด้วยกันนั่นแหละ ทั้งเกษตรกรรมด้วยทั้งข้าวด้วยทั้งอาหารการบริโภคด้วย เงินคำทรัพย์สมบัติด้วยอันไหนจะเกิดประโยชน์ช่วยๆกันดูช่วยๆกันแล ช่วยๆกันพัฒนา จะไปโยนให้คนนั้นจะไปโยนให้คนนี้ก็ไม่ได้ ไปโยนให้วัดวาศาสนาก็ไม่ได้วัดวาศาสนาจะโยนให้ ชาวบ้านก็ไม่ได้ทางวัดวาศาสนาจะช่วยอะไร อย่างหลวงพ่อก็ช่วยแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ถ้าว่ามีจตุปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมมาถวายเน็ตนิดหน่อยๆก็นั่นน่ะ ช่วยเหลือชุมชนสังคม โรงพยาบาลโรงเรียน อะไรสาสาธารณประโยชน์เหมือนกันนะลูกหลานนะ อันนี้เราเล่าเก่าๆเตือนเตือนสังคม เตือนพวกเราทุกท่านนั่นแหละนะเตือนกระทั่งหลวงพ่อด้วย นับอะไรก็นับแล้วนับอีก จนรำคาญหูจะฟังฟังดูแล้วนะ ไม่รู้ว่าสื่อไหนตัวสื่อไหน ไม่รู้ว่า YouTube Facebook หลั่งไหลก็มา พูดแล้วพูดอีกประนามแล้วประนามอีก ยกยอแล้วยกยออีก ข่มแล้วข่มอีก ไม่รู้ว่ามีอะไรตัวไม่อะไร ไอ้พวกที่ฟังเนี่ยพวกที่เสพ ข่าวเนี่ยก็เลยหัวฟัดหัวเหวี่ยงหัวเหวี่ยงหัวฟัดหัวฟัดหัวเหวี่ยงไม่รู้จะเชื่อคำใครทีนี้ มันมากมันมากหลายสื่อเหลือเกิน เพอเพอ ฟังเสียงหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ให้เนี่ยนะ ฟังหูไว้หูนะลูกหลานเนอะหลวงพ่อก็ว่างั้นนะ อย่าไปเชื่อจมปลักไปทีเดียว ฟังไว้ทุกฝ่ายนั่นแหะ แต่ถึงยังไงยังไง มันก็ต้อง เราตั้งศาลรัฐธรรมนูญไว้แล้ว ยังไงก็ต้องฟังศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก เว้นเสียแต่ทุกคนล้มศาลรัฐธรรมนูญเออนั้นอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้ขณะนี้เราตั้งศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลักไปแล้วก็เชื่อนะคอยคอยเชื่อฟังจุดนั้นแหละ เป็น เรื่องใหญ่ให้จุดอื่นก็ฟังฟังอยู่ไว้ฟังหูไว้หูฟังทุกคนนะที่พูดขึ้นมา หลวงพ่อพูดนะใครฟังหลวงพ่อแต่จะไปเชื่อหลวงพ่ออีกเหมือนกันนะนะลูกหลานนะ วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบสามกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเรามีแต่ พูดแต่ทางการเป็นอยู่ทางโลกวัฏสงสาร แต่ลืมคิดดูชีวิตของพวกเราอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ พวกเราอยู่ในป่าดงพงไพรพระสงฆ์องค์เจ้าลูกหลานทั้งหลาย ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจรักษาศีลปฏิบัติ ถึงจะมีความมั่งมีสีสุขร่ำรวยขนาดไหนก็เถอะไม่ถึงร้อยปีตายหมดทุกคนนะลูกหลานนะ เพราะนั้นพวกลูกหลานทั้งหลายต้องคิดไว้ในใจเสมอตายแล้วจะไปที่ไหน จะไปนรกหรือหรือจะไปสวรรค์หรือจะไปสัตว์เป็นสัตว์ที่ไร้ฉาน หรือจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าหากว่าเราไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าไม่ได้เตรียมการไว้ หวังที่จะมาไปเกิดในภพภูมิที่เราต้องการมันยากนะลูกหลานนะ เหมือนกับเราอยากจะไปอเมริกาอย่างนี้แหละหรือจะไปยุโรปอย่างนี้แหละ หรือจะไปเที่ยวรอบโลกอย่างนี้แหละ แต่ตัวเองไม่ได้หาเงินเอาไว้ มีแต่กิน ดื่มกินเหล้าเมายาหัวลาน้ำแต่ละวัน แต่ในใจคิดนู่นคิดจะไปเที่ยวรอบโลกนะ มันจะไปได้อย่างไงเพราะเหตุเพราะอะไรเพราะ ตัวเองไม่มีเงิน คนที่จะไปรอบโลกได้มันก็ต้องมีเป็นผู้มีเงินนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ เราจะไปสู่ความสุขความเจริญ ในสัมปรายิกภพ ตัวเองก็ต้องเตรียมพร้อม ต้องเตรียมเตรียมกายวาจาใจของเราเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี จากนั้นก็สั่งสมแต่คุณงามความดีสิ่งไหนที่มันเลวมันชั่ว มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้นนะ นี่แหละคือปรับปรุงกายใจของเราจากนั้นเราก็เหมือนกับเราหาทุนทรัพย์เข้าสู่จิตใจ เราจะมุ่งหวังไปทางไหนก็ไปได้เพราะอะไรเพราะเรามีทุนทรัพย์ นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละการที่เรามาอยู่ป่าดงพงไพ่เป็นพระเป็น สงฆ์องค์พระเจ้าบำเพ็ญทุกข์ยากลำบาก สู้ต่อ การเป็นอยู่ก็เพื่อบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเข้าสู่จิตใจนั่นแหละ ทานอาหารก็ทานมื้อเดียว ใช้ผ้าใช้ผ้าก็ใช้แบบประหยัดใช้สีเดียว นอนก็นอนคนเดียว พยายามพูดให้น้อยอีก ไม่ต้องพูดไม่ให้คุยกันอีก แล้วก็อยู่ภาวนาพุทโธพุทโธมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองตลอดเวลาอีก นี่แหละเป็นการ อยู่ เตรียมตัวเตรียมพร้อม จากนั้นศีลาจารวัตรกิริยามารยาท ในการเป็นอยู่ก็มีศีล ศีลพระภิกษุตั้งสองร้อย ยี่สิบเจ็ด ศีล ศีลเป็นกฎหมายหลัก กฎหมายรองอีก มากมาย ที่เป็นกริยากิริยามารยาท นี่แหละอันนี้ก็คือการเป็นอยู่สรุปแล้วก็คือให้เราเป็นคนดีนะให้พระเป็นพระที่ดี ถ้าว่าเราไม่เป็น เป็นพระเป็นพระที่ดี เราไม่ได้อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยไม่อยู่ในกรอบของพุทธะที่บัญญัติไว้ เราก็เหมือนเป็นฆราวาสทั่วไป เป็นโยมทั่วๆไปใส่ผมดำใส่เสื้อผ้าลายชุดกินข้าวลายมือ ศรัทธาญาติโยม เขาจะมากราบมาไหว้เราได้ยังไงเพราะเราเหมือนกับฆราวาสใช่ไหมอันนี้เราเหนือกว่า เราเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้มีกฎระเบียบ เป็นผู้มีศีลาจารวัตร ดูแล้วเป็นที่น่าเคารพนับถือเลื่อมใสและอีกอย่างหนึ่งก็ทุกคนก็ฟังธรรมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นรกสวรรค์มีจริง ภาวนาเข้าไปทำจิตใจให้สงบแล้วสามารถที่จะ ไปสู่เป็นอริยบุคคลพระโสดาสกทาคานาคาอรหันต์ จากนั้นก็ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกถ้าทำจิตใจให้หลุดพ้นจิตใจให้เบื่อหน่ายคลาย รู้แจ้งเห็นจริง อันนี้เราเชื่อในหลักธรรมคำสอนของพุทธะจากนั้นเราก็ได้ปฏิบัติ ศีลปฏิบัติธรรม จึงอยากจำแนกแจกออกเป็นพุทธบริษัทสี่ ภิกษุสามเณรไปอยู่ข้างหน้า เดินหน้าเป็นแนวหน้าเดินแถวหน้า อุบาสกอุบาสิกาไม่สามารถที่จะบวชได้ แต่เขาเคารพนับถือเชื่อในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แต่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้แล้วก็อยู่ทางหลัง อยู่แถวหลัง ให้การสนับสนุน สรุปแล้วก็คือไปด้วยกันนั่นนะทั้งหน้าทั้งหลังถ้าว่ามีแต่ขาหลังอย่างเดียว ผมพอเลยเปรียบเทียบผมว่าช้างช้างขาหน้าช้างขาหลังนะ หรือหรือรถ รถยนต์ของเรา มีล้อหน้ามีล้อหลัง แต่มีแต่ล้อหลังอย่างเดียว ไม่มีล้อหน้าเป็นยังไง แต่มีแต่ล้อหน้าอย่างเดียวไม่มีล้อหลังเป็นยังไง เออมันไม่สมดุลถ้ามีทั้งสี่ล้อเป็นยังไง เออมันก็วิ่งได้เร็วกว่าใช่ไหม แต่ก็มียุรถสองล้อนะเออ ก็มี เออ แต่แต่จะวิ่งเหมือนกับรถสี่ล้อไหมก็ไม่ เออ อันนี้ก็เหมือนกันนะ คนพุทธบริษัทสี่มี แต่พระภิกษุก็ไปไม่รอดไปไม่ไหวไปไม่รอดเหมือนกันนะไม่มีการให้การไม่มีการสนับสนุน แต่มีแต่การสนับสนุนไม่พูดมีผู้นำ ไม่มีผู้นำทาง ก็ไปไม่รอดอีกเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ นี่แหละสรุปแล้วก็คืออาศัยซึ่งกันและกันนะพุทธบริษัทสี่แต่ถึงยังไงก็ พวกเราไปด้วยกัน เพอเผอทาง ขาหลังเลย ถ้าตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งจกตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา เหนือกว่า ขาหน้าก็มีนะในครั้งในครั้งพุทธกาลนะลูกหลานนะ พระพุทธเจ้าท่านอ่านอยู่ในพระไตรปิฎก เป็นฆราวาสญาติโยมบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มี ไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็พระอนาคามีก็ไม่น้อยพระโสดาบันมากทีเดียวเลย สำหรับศรัทธาญาติโยมนะ แต่พระสงฆ์ก็เหมือนกันพระสงฆ์มีเป็นพระอรหันต์กับมากกว่า เพราะว่าเข้ามามีส่วนบำเพ็ญอย่างมากทีเดียวพระสงฆ์ เป็นพระอรหันต์ในพระสงฆ์นี่มีมาก ในครั้งพุทธในครั้งพุทธกาลตามประวัตินะ พูดในพระไตรปิฎก นี่แหละอันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือ ให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนะ ให้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาสรุปแล้วก็ไม่หนีออกจากที่คำว่าคิดดีทำดีพูดดี ถ้าว่าคิด <laughs> ถ้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแล้วเขวนะลูกหลานเดินผิดที่ผิดทาง มีแต่ไปทางหายนะไปทาง ตกนรกหมกไหมไปทางชั่วนั่นแหละท่านี่ กูไม่กลับเลยท่านี่ ลงลึก <laughs> เพราะอะไรเพราะ เราไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วศูนย์นั่น ถ้าไปขนาดนั้นแล้วกันนั่นละ กูไม่กลับแล้วลูกหลานนะ ไม่รู้ลงหลุมไหนล่ะ ลึกลึกไปเลยล่ะกันนะ เพราะนั้นในพวกเราทุกทุกท่านนะ ต้องเชื่อในหลักธรรมคำสอนไว้ก่อน เพราะเหตุไร ในโลกนี้เรารู้รู้รู้อยู่ไม่ใช่เหรอ เราอยู่ในโลกมามองเนี่ยก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าใคร <coughs> ทำถ้าใครคิดดีทำดีพูดดี ผู้นั้นก็มีแต่จะความเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแล้วนะ หลบหลบซ่อนซ่อนเผลอเผลอจะเข้าคุกเข้าตาราง ไปอยู่ที่ไหนก็ลำบากไปหมดเพราะอะไรเพราะความชั่วให้ผล นี่อยู่ในโลกนี้เรามองเห็นอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เมื่อสัมปรายิกภพก็ยิ่งละเอียดไปกว่านั้นอีกนะ เพราะนั้นพวกเราอยู่ในโลกนี้ก็ ให้เป็น พระที่ดีอย่างที่ว่านั่นนะนะพระที่ดีโยมที่ดีอยู่ณสถานะไหนก็ดีหมด เป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นลูกน้องลูกน้องที่ดี เป็นเจ้านายก็เจ้านายที่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี อยู่ในสถานะไหนก็ดีทั้งหมดนะ เป็นผู้บอกข่าวแจ้งข่าวบอกกล่าวก็เป็นคนที่ดี มีเจตนาดีต่อชุมชนและสังคม ถ้าใครมีแต่ทำดีอยู่ด้วยกันก็ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะมีแต่คิดร้ายต่อกันนะ ให้ข่าวก็ให้ข่าวร้ายให้ข่าว เบงเบียน มันไม่ไปตามความเป็นจริง ผลที่สุดก็นั่นนะ ประเทศชาติบ้านเมืองก็ล่มจมจิบหายได้ง่ายๆเหมือนกันนะลูกหลานผู้ที่จะทำร้ายทำลายประเทศชาติไม่ใช่คืออื่นไกลนะลูกหลานนะ คนในชาตินี่แหละเป็นผู้ทำร้ายทำลายชาตินะ พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้แล้วนะ ผู้ที่จะทำลายทำร้ายทำลาย ทำให้ศาสนาของเราเสื่อม เสื่อมสลายทั้งหมดไปมิใช่ใครอื่น พุทธบริษัทสี่นี่แหละเป็นผู้จะทำร้ายทำลายศาสนาของเรานะ ผู้ที่จะทำให้ ศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ใช่ใครอื่น พุทธบริษัทสี่นี่แหละจะเป็นผู้ทำจะทำให้พุทธศาสนาหรือทำคำสอนของเราตถาตถาคตเจริญรุ่งเรือง เรามาพิจารณาดูแล้วมันก็จริงอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ เรามาเปรียบเทียบกับประเทศชาติบ้านเมืองก็เหมือนกันประเทศชาติบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองได้ ก็คนในชาตินั่นนะช่วยกันประคับประคองช่วยกันปรับปรุงดูแลแก้ไข สิ่งที่มันดีที่ สิ่งที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดี ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพูดช่วยกันพัฒนาในสิ่งที่ดี ประเทศชาติบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองนะลูกหลานนะ ให้ลูกหลานคิดดูสิจริงไหมพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วนะพุทธศาสนานะหลวงพ่อก็นำเอามาเปรียบเทียบพุทธศาสนากับชาติบ้านเมืองกับมันก็ไปด้วยกันนะลูกหลานนะ วันนี้หลวงพ่อพูดเป็นแนวความคิดให้กับลูกกับหลานหลายๆแง่หลายๆมุมให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาเอาตอนนี้ไป รับพรนะทีนี้นะ หลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้หรอวันนี้นะ เพราะพี่น้องประชาชนลูกหลานมาไม่มากว่ะ <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏกาธนวัฏกา สิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทานังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนชโภคังวุธีจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา